สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมลดราคาเหรียญของแวนนะครับ ไม่ใช่เหรียญแต่ว่าเป็นชิ้นส่วนของแวนนั่นเองนะครับ เป็นแวน Evo นะมาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการอัพแวนตั้งแต่เวล1จนไปถึงเวล5นะครับ ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองบ้าง วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูกันเลยว่านะฮะยังไงกันบ้างนะครับแล้วก่อนอื่นเนี่ยต้องมาดูกันก่อนนะครับว่า skin แวนตั้งแต่เวล1เนี่ยถึงเวล5เนี่ยมันใช้อะไรบ้างนะครับทุกคนก็ผมจะเปิดทุกคนดูช้าๆทุกคนก็ดูไปนะ แต่ผมจะสรุปให้ทุกคนฟังนะทุกคนก็ดูไปนะครับนี่คือชิ้นส่วนทุกอย่างที่คุณต้องใช้นะฮะ ทุกคนก็ดูไปนะอันนี้เวล4เวล5ปัก พอขึ้นเวล5เนี่ยยังไม่จบนะคุณต้องมาอัพแบบเปลี่ยนความคมชัดรูปไปวะ โอเคนะครับหมดยังไม่หมดหมดแล้วนะครับประมาณนี้เลยสำหรับ ตั้งแต่เวล1ถึงเวล5นะโอเคนะสรุปเลยทั้งหมดเนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมดคุณต้องใช้เหรียญธรรมดาทั้งหมด484อันแล้วก็เหรียญพิเศษทั้งหมด255อันนั่นเองนะครับตามนี้เลยธรรมดา484แล้วก็ทำพิเศษอีก255นะครับแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเนี่ยเหรียญธรรมดาเนี่ยมันมีทั้งหมด280อันนะครับและเหรียญพิเศษเนี่ยมีทั้งหมด155อันนะครับเป็นเงินเท่านี้นะครับแต่ว่านะครับมันยังขาดอีกกี่อันนะครับก็เอาไอเหรียญธรรมดาเนี่ย280ไปลบกับ484นะครับจะเหลือ204อันนะครับเหรียญธรรมดาเนี่ยขายเป็นกล่องเนี่ยกล่องละ8คูปองนะครับแล้วเอา204ไปคูณกับ8นะครับต่อไปเหรียญพิเศษเนี่ยพอเอาไปลบแล้วเนี่ยจะขาดอีก100นะครับแล้วก็เอา100ไปคูณกับกล่องธรรมดาไอ้กล่องพิเศษเนี่ยกล่องละ16คูปองนะครับก็จะแบบ1,600นะครับสรุปกันเลยนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ skin ของ Valhein ตั้งแต่เวล1จนไปถึงเวล5แล้วอัพ max เต็มเนี่ยคุณต้องจ่ายทั้งหมด 6,007 คูปองนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะ อัพ skill อัพ skin นี้จนตันนะครับแต่ว่านะครับสมมติคุณอยากได้ถูกกว่านี้เนี่ยผมมีเทคนิคนะครับแต่ว่ายังไม่ได้บอกในนี้นะครับถ้าใครอยากรู้สามารถทักมาที่เพจแทงกุตี้ช็อปได้เลยนะครับแล้วก็นะครับใครที่อยากจะให้ผมคำนวณให้สมมติคุณเวล2แล้วต้องการที่จะอัพเป็นเวล4หรือว่าต้องการจะอัพแค่ effect skin ต้องการจะอัพแค่นี้แค่นี้แค่นี้นะครับก็สามารถทักมาที่เพจผมได้นะครับผมขออนุญาตคิดค่าคำนวณ 20 บาทนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะปวดหัวนิดนึงนะสำหรับการคำนวณนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แต่สรุปตรงนี้ก็คือ สมมติคุณต้องการอัพ skin ของบอไฮตอนนี้ให้ตันเนี่ยต้องจ่ายทั้งหมด 6,007 คูปองนั่นเองนะครับ ถ้าคุณต้องการให้มันจบตรงนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า ลดราคามาเยอะพอสมควรนะครับ แต่สมมติใครแบบอัพเป็นอยากรู้วิธีจากผมอีก คุณจะลดไปถึง 1,000 ถึง 2,000 คูปองเลยนะ แต่ว่าค่อนข้างได้ใช้เวลานะ อันนี้บอกใบ้ไว้เฉยนะครับ โอเค อยากรู้ก็ทักมาถามผมได้ ผมจะบอกเทคนิคนะครับ แล้วก็ 20 บาทให้ผม ทุกคนแบบเอ้ยพี่หน้าเงินว่ะแหมมันต้องใช้สมองจริงๆนะครับ คุณเชื่อผมนี่ คุณจ่ายผมแค่ 20 บาท แต่คุณจะประหยัดไปได้ตั้งเยอะ คุณไม่เอาหรอ ใช่ปะ นะครับ ก็สามารถทักมาที่เพจผมได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ทักไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเลยนะ แต่ผมจะบอกเฉยๆนะ ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ พี่เควินผมกดเลยวะ Yes K2 Official ว่ะโว้ ไม่ธรรมดาพี่ผมตบ <laughs> แรงต่ำมาทำไมเนี่ย พี่ผมตบแรงต่ำเฉยทุกคนสามารถปิดคลิปไปได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวผมปักหมุดไว้แล้วกันว่า สรุปตอนไหนนะเฮ้ยผมเปิด Wi-Fi ยังวะทุกคน สุ่มตึงๆ28นะฮะตึงๆอะไรนะแห้งสวัสดีคุณเอสนิวด้วยนะครับ โอเคใช้ Wi-Fi ตัวเองละ ผมออกเป็นฮิวด้วยนะทุกคน ผมเจอแวนแน่เลยวะร้อยทั้งร้อยแวน ถ้าผมแพ้แวนด้วยนะ <laughs> รอเลี้ยว เฉยเจอรอเลี้ยว ผมไม่อยากเจอมันเลยทุกคน ผมแพ้ทางมันอะเชี่ย แต่ถ้าคนเล่นมันอีมาแล้วว่ะเอ้ยมันเปิดผมว่าได้ คุณเปิดผมเหรอ ถ้าคุณเปิดผมแล้วเนี่ย คุณจะหน้าผากนะหวานกูเฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย หวานกรุบไอ้ห่านี่มึงหยองกับกูละ ไอ้พวกนี้มันต้องโดน อีทำให้กูแค้น กูจะจดชื่อมึงไปชำระในเดธโน้ตแล้วมึงก็จะแตก นะครับ ใจเย็นดิครับท่านแม่ ถ้าท่านใจร้อนแบบนี้ท่านจะแก่ไวนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลยนะผมคิดว่าท่านควรจะใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย ไม่จริงไม่เลยโอ้โหทุกคนดูดิ ไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆเธอไม่คิดอะไรโอ้ ผมจะตายแล้วทุกคนผมยังไม่เวล 4เลย แม่ง เป็นอะไรกับกู มึง กูจะออกกันเวทชิ้นแรกไอ้ fuck you man เดี๋ยวมึงสิโดนกูมึงสิได้ถอนคำพูดที่มึงให้กับกูไว้บักสัตว์ โทษทีทุกคนมันคือ inner ในเกมนะฮะ มันจะออกรถ cooldown มาแก่ผม นั่นเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆถ้าเราไม่หยุดมันแล้วใครสิหยุดมัน เข้าใจบอ ใครสิหยุดมันได้ บ่มีทางหมู่บ้านของเราสิต้องปลอดภัยจากหมู่บ้านพวกนี้ เฮาต้องสู้มัน มันสิฟีดคีบเฮาก็สั่งแม่มัน ห้ามบ่สนใจอหย่างทั้งสิ้นเข้าใจบ่ แทงเราหนี ฟีดคีบบ่ฟีดคีบทำไมทำไมเนี่ย มันเยอะกว่าเราทุกคนทำทำไมอ่ะ ทำไมเนี่ย ทำทำไมอ่ะ ฟีดคีบเฉย ฟีดคีบทำไมอ่ะ มันจะเปิดเราทุกคนมันจะเปิดเรา ปากกันดิ เอาแล้วคือหายเปรี้ยวแล้วเหรอ เฮามีสิ่งนี้อยู่เด้อ ทุกคนผมกด auto ไว้ ผมกด auto ไอ้เชี่ย กูปาไปนู่นเลยกูกด auto แล้วกูไปนู่นเลยแม่งเอ้ย ฟีดคีปทำไมอ่ะมันทำทำไมวะน่ะ มันฟรีคีปมันฟรีตัวเองนะเพราะรถถังมันยังไม่ได้เคลียร์ทุกคน หวานกรุบหลา หวานไหมอย่างนี้มึงดู step กูด้วย มันกด ulti ไปแล้ว <laughs> จะฟีดทำไมวะ กูว่าย่านมึงดอก อีบัวผัน มึงโดนกูแท้มึงฟีดคีบเห็นหยัง คีบมึงสิฆ่าคีบกูตายไปแล้ว เวล9แล้วทุกคน ulti ให้โดนครับเป้าหมายของเราคือการ ulti ให้โดน แล้วก็ดักจังหวะการพุ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ อีบัวผันมึงโดนกู มึงสิตายตรงนี้ล่ะ มึง flicker ตีธรรมดาก็ได้ดิอีบัวผัน มึงสิมายุ่งกับกูบ่ได้เด้ครอบครัวของกูสิต้องปลอดภัยอีกระสือออกจากบ้านกูไปซะ เข้าใจบ่ ฮึมึงเข้าใจบ่อีบัวผันออกไปแม่ กูบอกให้มึงอยู่ถอยไปซะ เป็นเชี่ยอะไรวะ มันหลอนจริงทุกคน อีบัวผันถึงกับหลอนบอกอีเชี่ย หมอผีคนนี้ คอยสู้มันบ่ได้แล้วอ่ะ ทุกคน หนีไป คอยเอาไปอยู่แล้วอ่ะ แต่มึงจะต้องเสียใจ ที่มึงบอกว่าหวานกรุบ มึงจะต้องเสียใจแน่อีบัวผันอีเหี้ยแล้ว อีบัวผันมันหลอกแล้วอีบัวมันหลอกค่อย มันหลอกค่อยแล้ว มันหลอกค่อย มันหลอกพ่อยอ่ะ มันหลอกข่อยทำไมอ่ะทำไมอย่างอ่ะคนที่ไหนเนี่ยทำไมด้วยอ่ะ มันเดียอีกทีหนึ่งนะ พลาดแล้วทุกคน ผมพลาดแล้ว โอเค อีบัวผันเป็นจังไดมึงย่านกูเหรอบอสิออกสเปียร์ออบลองกินุดมึงสิหนาวยันขาเลยเด้บอกไปก่อนมึงสิมันล่องดีกับกูอีโบผันมึงโดนกูแท้บอกเลย มึงสิหนาว มึงสิหนาวอีหลี มึงสิหนาว อันตีไปแล้วทุกคนแล้วลำไม่โดนด้วย มีอันตีค่อยสู้ครับ อีบอลมันสักสิเอาใหญ่แล้ว ค่อยสิอดทนไว้ รอวัน ที่มันมา เฮ็ดจังซี่กะคอยมันเฮ็ดจังซี่มันเฮ็ดจังซี่มันเฮ็ดจังซี่ มันเฮ็ดจังซี่แต่เห็นหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยังอีดอกโอ้ยโทษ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  หวานกรุบกรุบกราบ ชาไข่มุกลมควัน เป็นยังหยัง บอกแล้ว หวานไหม <laughs> หวานบ่ มันหวานบ่ล่ะ มันหวานบ่ บอกค่อยได้บอกว่ามันหวานบ่บอกค่อยแน่ หวานบ่ครับหวานบ่ บอกให้เขา ว่าบ่หวาน ฮี จังไหน เห็นบ่ บอกว่าฟังเป็นจังไหนเลย เป็นจังไหน ประมาณนี้ทุกคน มันกล้ามากเลยที่มาย้องกับฉันเนี่ย ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไม่หวานเพราะว่าผมคือ Tenmaze โจต้องขอตัวลาไปก่อนใครดูจบคลิปมาหน่อยว่า2-2แล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันได้แบบผม